สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ BTS Channel ตอนนี้อยู่กับผมชิโร่ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาสอนเปิดเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าจะเปิดเซิร์ฟแบบไหน ก็แบบที่ทุกท่านเห็นอยู่ในจอในขณะนี้คือจะมี นะครับ Java Edition แล้วก็นะครับ Pocket Edition หรือนะครับ Bedrock ในมือถือ เซิร์ฟเวอร์เราจะมาเปิดอย่างนี้ ก็คือ Minecraft ในคอมกับ Minecraft ในโทรศัพท์สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ อันนี้ Minecraft ในคอมเป็นเวอร์ชันล่าสุดคือ 1.17.1 ส่วน Minecraft ใน มือถือหรือ Minecraft PE เป็น 1.17.1.1 นะครับ ซึ่ง ต้องเป็นตัวเกมแท้เท่านั้น นะครับ คือต้องซื้อจาก Play Store หรือซื้อจากที่อื่น คือต้องซื้อต้องเป็นตัวเกมแท้นะครับถึงจะเล่นได้ แบบที่ผมดูมาคือถ้า โหลดเอาทาง Google คือนะครับ PE เถื่อนมันไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้กับ Xbox หรือ Microsoft ได้ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรก เราต้อง เปิดเซิร์ฟที่สามารถ ลง ปลั๊กอินได้ ปลั๊กอินหรือปลั๊กอินได้ แล้วก็แนะนำเป็น เซิร์ฟเวอร์แบบไม่ต้องผ่านแลนหรือการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำอันเดิม Aternos Aternos ผมใช้ประจำนะครับ เขียนว่า Aternos แล้วก็เข้ามาตรงนี้เข้ามาเล่น วิธีนี้จะเปิดในมือถือจะเปิดในคอมเหมือนกัน เดี๋ยว ขอ หน้านี้ก็คือสมัครทุกคนคงสมัครเป็นอยู่แล้วนะ ผมจะไม่สอน โอเค ถ้าเราสมัครเสร็จมันจะขึ้นอย่างนี้คือมันให้เราตั้งชื่อของ เขาโคโลเรานะครับเราก็ตั้งไป BTF H เป็น TEST BTF CH ละกัน ใช้ได้ แล้วก็ใส่ไปนะคะรหัสผ่าน2รอบแล้วก็ Gmail โอเค เราใส่รหัสผ่านเราใส่ Gmail เสร็จแล้วก็สมัครสมาชิกไปเลย มันจะให้ทำนิดหน่อยกดคลิกแต่ละภาพที่มีรถบัส ไป อันนี้บัสปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้รถไฟด้วย ก็กดต่อไป อะไรอีก รถมอเตอร์บัส ฮะ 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 ถูกไหม ได้แหละ ได้แล้ว ถ้าได้เสร็จแล้วมันจะมาหน้านี้เราก็กดสร้างเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ให้เราเลือกเป็น Java PC เนี่ยนะครับเรากดสร้างไปเลย ใครจะเสียเขียนชื่อใส่โลโก้ก็ใส่ได้นะ เขียนชื่อใส่โลโก้ โอเค เรามาถึงหน้านี้ แล้วทำไงต่อ ให้เรามาที่ตรงนี้คำว่าซอฟต์แวร์ กดที่เปลี่ยนแปลง ให้เรามาเลือกเป็น Speedforge Bukkit นี่นะ แล้วเราก็เลือกเป็นเวอร์ชันที่เราจะเปิดเซิร์ฟ 1.17.1 เราจะมาเปิดวันนี้ แล้วกดติดตั้งไป ถ้าเราติดตั้งเสร็จเราจะสังเกตเห็นว่าข้างๆจะมีคำว่า plugin ขึ้นมา ไปเสร็จแล้วก็ให้เราลง JEYSERMC อย่างนี้นะครับ Geyser แล้วก็อันนี้ เมื่อกี้ผมเขียนผิด ขอโทษ ขอโทษ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นล็อก แล้ว มันก็จะขึ้นว่า 1.0.1 คือรับรองคือที่ถูกต้อง แล้วก็ดาวน์โหลดไป เอาละ ทีนี้พอมันติดตั้งเสร็จแล้วก็เรามาเช็คตรงไฟล์ แล้วก็ปลั๊กอิน เจเซอร์ โอเค เจเซอร์ สปีดบัต ลงมาแล้ว ก็คือพอเราติดตั้งเสร็จมันจะมีทั้งหมด3ปลั๊กอินตัวนี้ แล้วเราไปที่ร้านค้า โอเค คนสูงสุด ผมจะให้เข้าแค่3คน เรากดเซฟไป โหมด เราอยากจะเลือกโหมดอะไร ระดับไหน online mode online mode นี้ให้เราติ๊กถูกนะ online mode ให้เราติ๊กถูก เพราะว่า Minecraft ในคอมมันจะเป็น Minecraft เถื่อนก็ได้ Minecraft แท้ก็ได้ คือถ้าในคอม Minecraft แท้คือเราไม่ต้องติ๊กก็ได้ แต่ถ้า Minecraft เถื่อนเราต้องติ๊กด้วยนะ มันก็จะเข้าเซิร์ฟไม่ได้ โอเค น่าจะแค่นี้ ต่อไปก็คือเปิดเซิร์ฟ ไปที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เปิด โอเค กดตกลงไป ทีนี้ก็รอมันเปิดเซิร์ฟสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน โอเค ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเราเปิดเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ IP serve จะอยู่ตรงนี้ นะครับ IP serve นี่ IP serve IP serve ก็สามารถกด copy แล้วก็ เราก็ไปเข้าเกมกันนะ เอาแล้วตอนนี้อยู่ที่หน้าเกมเราจะมาลองที่ นะครับ Java กันก่อน Java ก็โอเควางไป แล้วก็กด done ซิเซิร์ฟเวอร์จะเข้าได้หรือเปล่า ไหนนานไปไหม คือจริงๆมันไม่ต้องรอก็ได้กดเข้าไปได้เลยนะ มันก็อยู่ที่เน็ตของแต่ละคนด้วย โอเค อันนี้ในคอมเข้าได้ปกติ นะครับ ในคอมเข้าได้ปกติเลย ทุบบล็อก บล็อกได้วางได้นะ ต่อไปเราไป ดูในมือถือ ไปที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ add server อันแรก คือ ในมือถือแถวด้านบน จะเป็นอันนี้นะครับ คือแบบมี คือ แถวตรงกลาง แล้วก็ ตัวเลขตัวนี้คือพอร์ตนะครับ ก็ใส่กันเลย test btf btf ch .aternos .aternos .me โอเค ถูกปะวะ โอเคน่าจะถูก อันนี้คือพอร์ตที่อยู่ข้างหลัง คือ 31891 แล้วก็ต้องเขียนชื่อด้วยนะ อันนี้เราจะตั้งว่าอะไรก็ได้ ตั้งไปเถอะ ผมตั้งว่า SD ก็กด play นะครับ ตอนนี้คือ อันนี้คือพูดตามตรงเลยผมไม่ค่อยเล่นนะครับ PE เท่าไหร่นะ คือเข้าได้ ตอนนี้คือเจอกันแล้วนะ ผมสอนงงไหม น่าจะไม่งงกันนะ แล้วก็นะครับ PE ต้องเป็นนะครับแท้นะ ผมแนะนำเป็นนะครับแท้นะ ถ้าซื้อใน Play Store ก็ราคาประมาณ100 กว่าบาท ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่า Minecraft ที่ Minecraft เถื่อนที่โหลดในเบราว์เซอร์ โหลดใน Google หรือโหลดในที่ต่างๆ มันสามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ สามารถเชื่อม Account ของ Microsoft ได้หรือเปล่า แต่ที่ผมลองดูมันทำไม่ได้ ส่วน Minecraft ในคอมก็จะใช้ Minecraft แท้ถึก จะใช้ Minecraft แท้หรือจะใช้ Minecraft เถื่อนโอ้ยลิ้นพัน ก็ได้หมด อันนี้นะครับ ก็สามารถเล่นด้วยกันได้สำหรับคนที่แบบมีโทรศัพท์แต่ไม่มีคอมอยากเล่นกับคนที่มีคอมสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ โอเคงั้น วันนี้ผมชิโร่จาก BTF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ส่วนอยากขอให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ อยากให้ทำอะไรอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้ช่องได้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดกดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ